สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมอาก็จะ มาเล่นเกมกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเลือกไพ่กันค่ะ จะเป็นหัวข้อ Pick a Card นะคะ ซึ่งเมอาก็ได้เลือกไพ่สำรับนี้มาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เราจะมา ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่ง คำถามนี้นะคะเมอาจะตั้งคำถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ตอนนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มองคุณเป็นอย่างไร นั่นก็คือ พี่ๆเพื่อนๆเป็นอย่างไรในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราจะทำการเลือกเพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านความหมายของไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วหลังจากที่เราเลือกไพ่นะคะ เมอาจะ มีเซอร์ไพรส์ซึ่งจะเป็นข้อความจากจักรวาล ที่เมอาได้รับมอบหนังสือ เกี่ยวกับการรู้และการเข้าใจตัวตน ซึ่งทุกท่านจะได้รับบทความดีๆ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำการเปิดไพ่ก่อนเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมอาก็ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ของพี่ๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่ได้อนุญาตให้เมอาได้พยากรณ์ และ ได้สื่อสารจากไพ่ส่งมอบพลังงานดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ หากวาจาใดที่เมอาได้พูดไปให้พี่ๆมีความเครียดหรือกังวลใดๆ เมอาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับพลังงานดีๆจากการอ่านไพ่การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมอาจะ เลือกไพ่ใต้สำรับทั้ง3กอง กองที่1 กองที่2 กองที่3 เราจะทำการเลือกเพียง1กองเท่านั้นนะคะ สำหรับวิธีการเล่นเกมในครั้งนี้นะคะ ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เลือกภาพค่ะว่าเราชอบพลังงานจากหน้าไพ่กองไหน แล้วเดี๋ยวเมอาจะมาอ่านไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะสื่อสารแล้วก็กำลังมองพี่ๆเพื่อนๆในรูปแบบไหน โอเคนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ หน้าไพ่กองที่1ค่ะ หน้าไพ่กองที่2ค่ะ หน้าไพ่ กองที่3ค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ อธิษฐานแล้วก็เลือกภาพที่ชอบเพียง1ใบนะคะ เราไปรับชมกันเลยนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองพี่ๆเพื่อนๆเป็นยังไงตอนนี้ค่ะ ไปกันนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ มองเห็นความพยายาม แล้วก็มองเห็นถึงความเหนื่อย และมองเห็นถึงความมุ่งมั่น ที่เจ้าของคลิปนะคะ กำลังที่จะจัดการกับภาระหนี้สินของตัวเอง ท่านรับรู้ทุกอย่างว่าความทุกข์ใจที่เจ้าของคลิป มีความกังวลในเรื่องของหนี้สิน ตอนนี้ท่านบอกว่า คุณวางใจเป็นกลาง ทำใจให้สบาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าการที่เจ้าของคลิปนะคะ ดูแลตัวเอง และ จัดการกับสภาวะหนี้สินต่างๆ ไม่ว่าทั้งทางด้านของอารมณ์ หรือสภาวะหนี้สินที่เราเคยก่อเคยสร้างไว้ ท่านบอกว่า ต่อไปนี้ คุณจะเบาสบายแล้วก็จะเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าบทเรียนในครั้งนี้จะทำให้ท่านผู้ชมนะคะ เป็นผู้ที่ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทางการเงิน เพราะว่า เจ้าของคลิปค่ะได้ผ่านบททดสอบบทนี้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่วางแผน เคลียร์ภาระ ปัญหาต่างๆที่เคยผูกพัน ในอดีตและปัจจุบัน และ ท่านก็บอกนะคะว่าขอให้เจ้าของคลิปค่ะหลีกเลี่ยงภาระผูกพันในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะตรงนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่เจ้าของคลิปจะเป็นผู้ตัดสินใจได้เองค่ะ และเมอาก็เห็นนะคะว่า จากหน้าไพ่ที่ ท่านเลือกตอนนี้ค่ะ ท่านจะได้รับอิสรภาพและจะมีความคล่องตัวทางการเงินมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะว่า มีนางฟ้านั่งอยู่บนม้าบิน ซึ่งเป็นสิ่งที่อิสระ และมีความอบอุ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่เคยทิ้งคุณค่ะ และขอให้เจ้าของคลิปนะคะอย่าลืมขอบคุณตัวเองที่คุณได้ผ่านบททดสอบในชีวิตและตอนนี้ สำหรับผู้ที่มารับชมคลิปในวันนี้นะคะเมอาก็มั่นใจเลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เพราะว่า ข้อความนี้ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งใจที่จะให้เมอาได้สื่อสารถึงผู้ชมทุกๆท่าน เมอาก็ดีใจด้วยนะคะกับพลังงานดีๆที่ผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ได้รับในวันนี้ค่ะ เราจะมารับชมกันต่อนะคะว่า แล้วจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีข้อความใดอยากจะมอบให้กับคุณนะคะ เมอาจะสุ่มเปิดหนังสือเล่มนี้เลยค่ะซึ่งชื่อหนังสือคือ Light of the Soul เป็นแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ ดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อยากจะให้คุณ หรือพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้รับข้อความไหนในวันนี้ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะคะว่า ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะกับสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมาเนิ่นนานเพียงคุณเปิดใจฟังเสียงตัวเองยอมรับที่จะเป็นคุณในแบบที่ดีขึ้นไปอีก พัฒนาขึ้นไปอีกและโอบรับความสุขที่หลั่งไหลมาจากทุกทิศทาง ไม่ต้องพยายามที่จะเป็นใครไม่ต้องพยายามที่จะเป็นเหมือนใคร และเป็นในแบบของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะวันนี้พลังงาน ดีมากเลยค่ะเมอาอ่านไปแล้วเมอาก็ยิ่งมีความสุขที่ได้ส่งมอบข้อความดีๆให้พี่ๆเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มารับชมคลิปในวันนี้ เดี๋ยวเมอาจะขอไปอ่านไพ่กองที่2ต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับพลังงานผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มีข้อความอยากจะบอกกับ พี่ๆเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2กองนี้นะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าการที่เราใช้เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ จะช่วยยกระดับจิตใจและช่วยยกระดับความสั่นสะเทือนของ ทุกๆท่านให้สูงขึ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มองเห็นถึงความสุขและพลังงานดีๆของผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะคะซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ บอกค่ะว่าสิ่งที่คุณไปเดินเล่นเดินกับป่าหรืออยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณค่ะ แม้กระทั่งการนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ในสวนหรือว่า นอนทำสมาธิเปิดเสียงเพลงบำบัด แบบสบายๆทำกิจกรรมอื่นๆทุกอย่างที่เราทำค่ะจะสามารถเชื่อมโยงจิตภายในของเจ้าของคลิปนะคะ ไปสู่สิ่งที่กว้างใหญ่แบบไร้ขีดจำกัดซึ่งจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มองเห็นถึงความ เต็มที่ สิ่งที่เจ้าของคลิปนะคะเป็นอยู่แล้วมีอยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ท่านมองเห็น และท่านก็อยากจะมา confirm ค่ะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย มันช่วยทำให้คุณ ได้เชื่อมโยงกับความกว้างใหญ่ที่ไร้ขีดจำกัด รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้แน่นอนค่ะ เมอาก็ ดีใจด้วยเช่นกันนะคะที่พี่ๆเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ได้รับข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งต่อซึ่งให้เมอาได้เป็นสื่อในการส่งสารในครั้งนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะ มาชมต่อนะคะว่า แล้ว สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล อยากจะส่งข้อความให้กับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้คือข้อความอะไรคะเมอาจะทำการสุ่ม จากหนังสือเล่มนี้แล้วเดี๋ยวจะอ่านข้อความให้ทุกๆท่านได้ฟังนะคะ สำหรับ ข้อความในวันนี้นะคะจักรวาลก็บอกว่าความคิดที่มีพลังอันมีจุดกำเนิดที่สอดคล้องและซื่อตรงกับหัวใจ ย่อมเกิดพลังในการสร้างสรรค์จินตนาการ ทำปาฏิหาริย์ให้เป็นจริง จิตและกายรวมเป็นหนึ่งมีการกระทำที่ซื่อตรงต่อจิตเข้าถึงศักยภาพแท้จริงภายใน ทำอะไรก็มีพลังสำเร็จ คล่องตัว นี่คือข้อความจากจักรวาลนะคะที่ได้ ส่งสารให้กับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้ ก็สอดคล้องกับ หน้าไพ่เลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราทำส่งเสริมให้ ทุกๆท่านได้มีพลัง ในการดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ ค่ะ เมอาก็จะ ดูหน้าไพ่กองที่3ต่อไปเลยนะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคุณเป็นอย่างไร ตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เห็นถึงพลังงานที่เจ้าของคลิปนะคะ เป็นอยู่ และมีอยู่ นั่นก็คือ การดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาย้ำกับเจ้าของคลิปนะคะว่า การที่เราจะวิ่งตามใครหรือไล่ตามใคร ยิ่งเราไล่ตาม ยิ่งเราวิ่งตาม สิ่งนั้นก็จะวิ่งหนีเรา เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราอยู่กับตัวเอง กลับเข้ามาอยู่ภายในของตัวเอง ในสภาวะนี้หากเรามีความเครียดความกังวล หรือรู้สึกว่าเราทำนู่นก็ไม่ถูกใจใคร ทำนี่ก็ไม่ถูกใจใคร แล้วฉันต้องทำยังไง ฉันจะต้องเอาใจใครมาบ้าง ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เพียงจะบอกว่า วางลงก่อน แล้วเรากลับมาดูใจตัวเองก่อน ง่ายที่สุดคือการกลับมาดูใจตัวเองค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว การที่เจ้าของคลิป จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความรัก กัลยาณมิตร หรือความโชคดีต่างๆ สิ่งนี้จะ กลับมาหาเจ้าของคลิปได้ ก็ต่อเมื่อ เราส่งมอบความรัก ส่งมอบความเมตตาความกตัญญู เรามอบพลังงานแห่งการต้อนรับออกไป เมื่อเรามอบพลังงานนี้ เราจะได้รับพลังงานที่ดีกลับเข้ามา ซึ่งเป็นทริคของกฎแรงดึงดูด เราปล่อยวาง เราอธิษฐานนะคะ อธิษฐาน แต่เราไม่ได้คาดหวังถึงขั้นแบบ อธิษฐานไปแล้วทำไมไม่ได้ อธิษฐานนู่นนี่นั่นไม่ได้ แต่ว่าเราอธิษฐานเหมือนเป็นการรายงานกับจักรวาล รายงานสิ่งที่อยู่ในใจที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะ รายงานคำพูดความคิดนี้ให้กับใครฟังได้ ขอให้เราอธิษฐาน อธิษฐานโดยการเขียนลงในสมุดก็ได้ค่ะ และเราก็ พูดเลยว่าตอนนี้เรามีความกังวลใจอะไร คุยกับจักรวาล แล้วก็ปล่อยวางค่ะ ถือเป็นการยกมอบปัญหาต่างๆให้กับเบื้องบน หากสิ่งไหนที่เราแก้ไขไม่ได้ เรายกมอบสิ่งนั้นไปให้ และดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณบทเรียน ขอบคุณพลังงานที่ทำให้เราเติบโต ซึ่งถ้าเจ้าของคลิปทำแบบนี้ค่ะ จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองแบบ ไม่มีขีดจำกัด ตรงนี้นะคะ เมอาก็รับรู้ได้ถึงสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกกับเจ้าของคลิปที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เมอาก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างๆคุณเสมอ ขอเพียงแค่เปิดใจ กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาดูภายในจิตของตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่ามีพลังงานแห่งความรักมากมาย ที่รอ support พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมีข้อความไหนอยากจะสื่อสารกับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3กองนี้นะคะ เราจะสุ่มนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีข้อความ <laughs> พลังงานไพ่กับพลังงานหนังสือสอดคล้องกันมากๆเลยค่ะ เมอาขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ ในบางส่วนที่จะสะดุดตาในตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ค่ะ ข้อความของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ท่านก็บอกว่าให้ลองเปลี่ยนจากความเสียใจ เสียดาย ผิดหวัง เป็นคำขอบคุณ ต่อสถานการณ์ที่คุณเคยคิดว่ามันคือความล้มเหลว คือความผิดพลาดที่ไม่สามารถรักษาสิ่งที่มีอยู่ไว้ได้ คือความผิดหวัง เสียใจที่ยังไม่สามารถทำสิ่งหนึ่งให้เป็นไปตามที่คิดได้ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง และอย่าเสียเวลากับการสร้างกรงเพื่อกักขังตัวเองไว้กับความทุกข์และปัญหาที่ไม่สิ้นสุด อย่ามัวแต่โทษฟ้า โทษดิน โทษโชคชะตา โทษเทวดาที่ไม่ดูแล แต่จงสร้างชีวิตลิขิตสุขเหนือดวงด้วยการพูดดี คิดดี ทำดี อ้อ <laughs> พลังงานของไพ่กองนี้สุดยอดมากเลยค่ะ เมอาขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆที่มารับฟังข้อความดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะปิดคลิปไป เมอาขออนุญาตเคลียร์พลังงานให้กับพี่ๆ เราจะเบาสบายและพร้อมที่จะรับพลังงานดีๆ พลังงานใหม่ๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลอยากจะส่งมอบให้กับคุณนะคะ ขออนุญาตเคลียร์พลังงาน ลบพลังงานสีดำที่อุดตันทุกจักระของทุกๆท่านในตอนนี้ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลามาอยู่กับเมอาจนจบคลิปนี้ค่ะ เมอาขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ และเมอาขออนุญาตแจ้งพี่ๆนะคะว่าเมอาเปิดรับพยากรณ์ส่วนตัวค่ะ ซึ่งเมอาก็ได้แจ้ง contact ไว้ที่ช่องทางต่างๆนะคะ เมอาขออนุญาตรับคิววันละ 5 ท่านนะคะ ซึ่ง 1 คำถามจะมีค่าครูนะคะ 111 บาท หรือ 111 เมอาก็จะทำการอัดคลิปและเปิดไพ่ลักษณะเดียวกันกับที่เมอาได้ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะส่งคลิปวิดีโอระยะเวลาไม่เกิน 11 นาที โดยประมาณนะคะ หรืออาจจะเกินบ้าง เดี๋ยวเมอาก็ต้องดูตามหน้าไพ่ แต่สิ่งที่พี่จะได้รับก็คือ 1 คลิป แล้วก็การเปิดไพ่ส่วนตัว และมีพลังงานดีๆ ที่เมอาก็จะส่งผ่านหน้าไพ่ให้กับพี่ๆ ตรงนี้นะคะ เมอาจะส่งให้ในช่องทาง LINE Official นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปที่ LINE Official ที่เมอาได้แจ้งคอนแทคไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการจองคิว แล้วเมอาก็จะทำการดูดวงให้นะคะ ระยะเวลาก็อยู่ที่ตามความเหมาะสม ส่วนระยะเวลาที่เมอาจะส่งคลิปให้ ก็จะประมาณ 1-2 วันนะคะ เมอาก็จะทำการเปิดไพ่ แล้วก็ส่งคลิปไปให้นะคะ ไม่เกิน 2 วัน ซึ่งเมอาก็จะรับแค่วันละ 5 เคสเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆที่มา support สิ่งดีๆให้กับเมอา และขอขอบคุณพลังงานดีๆนะคะ ที่ครุครูบาอาจารย์จักรวาลได้ส่งมอบผ่านเมอาแล้วก็ผ่านหน้าไพ่สำรับนี้หนังสือเล่มนี้และหินก้อนนี้นะคะ ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ งั้นวันนี้เมอาขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ